สวัสดีค่ะ จี๊ด ATM Good Car นะคะ เจอกับจี๊ดนะที่ Facebook Live ATM Good Car นะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะ ก็คือวันนี้จี๊ดจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถ Toyota Vios นั่นเอง น้องตั้มขาขอเดินดู 1 รอบก่อนค่ะ เดินดูรอบคัน 1 รอบก่อนนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ คันนี้เป็น 1.5e นะ 1.5e ปี 2017 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ รถสีขาวแบบนี้เลย รถสวยใหม่กริบเลยนะคะ คันนี้รับประกันไมล์แท้เหมือนเดิมนะ แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ารถแบบ ไม่ได้มีริ้วไม่ได้มีรอยอะไรที่จะต้องแบบต้องเก็บเลย อ่ะ รอบหนึ่งรอบแล้วนะน้องตั้มอ่ะเดี๋ยวทวนรุ่นอีกรอบนึงนะ คันนี้ Toyota Vios นะคะ 1.5e เป็นตัว Minor Change แล้วปี 2017 ค่ะ สีขาวแบบนี้เลยนะอ่ะมาดูด้านหน้าตัวรถกันก่อน อย่างที่บอกไปนะว่าคันนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แบบนี้นะคะ จะไม่ได้มีไฟ Daylight มาให้นะ แต่ว่ามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ เห็นไหมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย น้องตั้มฝั่งไหนดีฝั่งนี้ นี้ดีกว่านะ สว่างกว่านะ ล้อแม็กนะคะมาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะล้อแม็กขอบ 15 นะ เป็นสีแบบ รมดำเนาะตั้มเป็นสีเงินรมดำนะ แล้วก็มีดิสเบรกหน้ามาให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคันนี้กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้า ตัวมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ คันนี้เป็นกุญแจ immobilizer นะคะ ก็คือเป็นระบบป้องกันการโจรกรรมนะ แล้วก็มีเห็นไหมมีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยค่ะคันนี้นะ ดูด้านนี้ก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะคะ ก็คือรถแบบรถสวยนะ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะคะคันนี้แบบ รถสวยเลยนะคะอ่ะมาดูด้านท้ายรถกันบ้างน้องตั้ม ด้านท้ายรถนะคันนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังเห็นไหมมีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วยกันนะคะ รุ่นเนี่ยอ่ะเป็นรุ่น E นะ 1.5e Vios ปี 2017 นะคะ มีสัญลักษณ์แสดงรุ่นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นทับทิมท้ายให้ 2 ตำแหน่งนะ อ่ะ เปิดท้ายดูก่อนไหมตั้มนะไหนๆก็มาด้านหลังกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิด ท้ายก่อนฮึบไขแบบนี้เปิดขึ้นมา เห็นไหมล่ะ <laughs> มืดไหมล่ะ มืดนิดนึงนะแต่ว่า ที่เก็บของก็ จุอยู่นะที่เก็บของจุอยู่นะก็ติดเอื้อมไป ค่อนข้างแบบ ลึกอยู่นะคะพื้นที่เก็บของท้ายรถค่อนข้างลึกอยู่นะด้วยความที่รถมันแบบว่าเป็น ดีไซน์อ้วนๆเนาะนะคะเป็นรถ city car ก็จริงแต่ว่าแบบเป็นรถที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะเทียบกับ city car รุ่นอื่นๆนะคะค่อนข้างจะกว้างเนาะก็พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะคะไหนขอดู ยางอะไหล่หน่อยค่ะ คันนี้มียางอะไหล่มาให้นะคะรถเดิมๆเลยนะคะเรารับประกัน เช่นเดิมเลยทุกคันเลยนะคะว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อนะคะถ้าตรวจพบนะหลังจากซื้อไปแล้วภายใน7วันเนี่ยเรารถมาคืนเราได้เลยนะเราซื้อคืน2เท่าหรือว่า 200% ทันทีนะคะเห็นไหมตัวนี้ ตัวฝากระโปรงท้ายก็คือฝาปิดท้ายก็คือยังอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะเรารับประกันโครงสร้างให้นะคะไม่ต้องกลัวว่ารถไม่สวยรถชนหนักมานะคะกลัวจะซื้อรถมือสองแล้วโดนย้อมแมวอันนี้ของเรามีรับประกันให้นะคะลูกค้าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับ ATM Good Car ได้ คันนี้ไม่ได้มีติดแก๊สมานะคะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะของเราแบบไม่ขายนะรถประเภทแบบว่าติดแก๊สมาแล้วถอดแก๊สออกแล้วมาบอกลูกค้าว่ารถไม่เคยติดแก๊สนะคะไม่มีนะ น้องตั้มมาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ มาดูด้านฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้ก็เนียนกริบเลยนะคะรถสวยนะคะคันนี้บอกเลยรถสวยสีข้างนอกกริบเลยเนียนกริบนะคะไม่มีรอยอะไรเลยนะก็คือรู้สึกคันนี้เรามีเก็บสีไหมตั้มหรือว่าเจ้าของเดิมเขาเก็บมา
ไม่มีเก็บเลย
เจ้าของน่าจะมาจากเจ้าของเดิมแล้วเนาะเพราะคันนี้รู้สึกมาปุ๊บเราก็ ขายเลย
ขายเลยครับ
นะทำความสะอาดภายในอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะภายในเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเบาะ กำมะหยี่นะคะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบบิดนะจะไม่ใช่ push start นะคะ โอเคภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำเลยนะคะขอเบาเสียงก่อนนะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงเนาะเดี๋ยวมันจะดูดเสียงของเราไปนะคะ เข้ามาภายในเนี่ย รถเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าลายแบบลายกราฟิกสีดำลายสีส้มแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะก็จะเป็นลักษณะของการเป็นสีแบบคุมโทนนะคะจะเป็นโทนดำเลยแต่ว่าจะมีตัดสีแถบที่เป็นสี rose gold แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างแผงประตูข้างก็จะตัดเป็นสี rose gold นะคะก็จะทำให้แบบมันไม่ได้ดูมืดสนิทไปซะทีเดียวนะก็ยังแอบมีแบบความเรียบหรูที่เป็นตัว rose gold ตัวนี้นะคะ เข้ามาภายในเนี่ยมืดไหมตั้ม เห็นไหมเห็นอยู่ใช่ไหม <laughs> นะ เข้ามาภายในเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว แอร์แบ็กนะคันนี้จะมีมาให้2ตำแหน่งด้วยกันนะคะก็คือตรงที่นั่งด้านคนขับแล้วก็ที่นั่งด้านข้างคนขับนั่นเองนะคะเป็นผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะแล้วก็ตัว คันนี้เนี่ยพวงมาลัยจะไม่ใช่ตัว multifunction นะก็คือจะต้องปรับจากตัววิทยุตรงนี้นะคะสำหรับตัวเครื่องเสียงนะคะก็จะรองรับวิทยุ CD MP3 นะคะมีช่องเชื่อมต่อ USB อ่ะตัวนี้นะ USB อันนี้ AUX ตรงนี้นะคะแล้วก็มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์มืดมากเลยอะตั้ม มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ตรงนี้นะคะ อ่ะเปิดไฟได้ไหม อ่ะโอเค แล้วก็แอร์นะจะเป็นแอร์แบบปรับหมุนแบบนี้นะคะปรับหมุนอุณหภูมิแบบนี้นะอ่ะระดับความเย็นที่3อ่ะอันนี้คือระดับความแรงของลมนะคะก็คือปรับเป็นมือหมุนแบบนี้ก็ปรับง่ายปรับสะดวกนะคะตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 speed แล้วก็มี sequential shift นะคะก็คือสามารถแบบเนี่ยเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้จากตัวคันเกียร์ตัวนี้เลยนะคะก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่นะคะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะตัว หน้าจอจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ MID นะคะตามเห็นนะ เดี๋ยวขอเปิด เห็นไหมคะเลขไมล์อยู่ที่130,000กับอีก700กว่าโลนะคะของเรารับประกันนะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถไมล์แท้ทุกคันนะคะคันนี้ก็เช่นกันนะคะ รถมีประวัติเข้าศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่ซื้อกับเราไปทุกคันเนี่ยเป็นรถไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไมล์นะคะไม่ว่าจะเป็นไมล์หลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะคะเป็นรถไมล์แท้ทุกคันเลยนะอันนี้เรา มีรับประกันให้ด้วยนะคะว่าเป็นรถไมล์แท้ทุกคัน ตรงไหนมีเพิ่มเติมอีกไหมตั้ม ตัวช่องเก็บของตรงนี้เป็นบล็อกเก็บของก็มีแบบคู่มือมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คู่มือมันไม่ได้อยู่ในนี้เดี๋ยวเก็บ ขอเก็บไว้ในนี้จะมีคือสมุดคู่มือการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้เป็นช่องเก็บของแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบล็อกเก็บของเล็กๆนะคะไม่ใหญ่มากเนาะ ตรงนี้จะไม่ได้มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะตรงกลางเนาะ ก็คือจะมีเป็นแบบ มีเป็นด้านข้างนี้นะ อันนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำด้านข้างตรงกลางจะวางไม่ได้นะคะแล้วก็ช่องเก็บของตรงกลางก็ไม่มีแล้วนะตรงนี้ก็คือแบบ เหมือนวางอะไรไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็ตัวไฟนะคะไฟ ระบบไฟระบบอะไรทุกอย่างไฟ ภายในไฟภายนอกไฟเบรกไฟ เลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยเรามีการตรวจเช็คให้ทุกจุดแล้วนะคะว่า ใช้งานได้ทุกจุดนะคะสำหรับไฟนะแล้วก็ส่วน ในเรื่องของระบบเกียร์ระบบเบรกนะคะระบบเครื่องยนต์ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเรา มีการตรวจเช็คแล้วนะคะโดยบริษัท My Car Service Part ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีการมาตรวจสภาพรถของคันนี้แล้วนะคะคัน Toyota Vios เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะตรวจเช็คทั้งหมด100กว่ารายการเลย183รายการเลยนะคะว่า ทุกอย่างของรถคันนี้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะก็คือที่เขาตรวจก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีระบบ เกียร์ระบบเบรกนะคะตัวเครื่องยนต์นะก็คือถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องยนต์เกียร์เบรกไม่ได้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานอะเราจะไม่ได้ใบ cer ที่เป็นใบ certificate ออกมาให้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ได้ผ่านการตรวจแล้วนะว่า รถเกียร์ไม่ได้พังแน่นอนนะคะ ระบบเบรกยังดีนะคะ ระบบ เกียร์เบรกเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ไม่ได้จะพังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องตรวจแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่ารถของเรา ทุกคันที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยรวมถึงคันนี้ด้วย Vios คันนี้ถ้าลูกค้าซื้อ Vios คันนี้ไปนะ เราแถม warranty ศูนย์ Toyota ให้ 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการตรวจสภาพแบบนี้ คือถ้าตรวจไม่ผ่านนะ ก็ไม่สามารถซื้อ warranty แถมให้กับลูกค้าได้นะคะอันนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องตรวจสภาพเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบเบรกนะ ก็คือเหมือนทำประกันชีวิตให้กับรถยนต์นะคะ ก็คือต้องตรวจสุขภาพเขาด้วยนะ ถ้าสุขภาพเขาไม่ดี มีแววว่าจะเป็นโรคมะเร็ง หรือเป็นโรคร้ายแรง ประกันก็จะไม่รับเหมือนกันกับคนเลยนะคะ อันนี้นะเป็นใบ certificate ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าเกียร์เบรก เครื่องยนต์อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะอ่ะ น้องตั้มด้านหน้าครบไหมครบแล้ว ตัวนี้มี traction control ด้วยนะ อยู่ฝั่งนี้เป็นปุ่มกดนะคะตั้มน่าจะมองไม่เห็นอ่ะ ฝั่งนี้จะมีตัว TRC หรือว่า traction control นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะ อันนี้ก็คือสามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นเนี่ย TRC off TRC ถ้า off มันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมก็คือสามารถปิดระบบป้องกันการลื่นไถลได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าตั้มเบาะหลัง ว่านั่งสบายไหมกว้างขวางขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปิดไฟก่อนมันเตือน มาดูเบาะหลังนะคะ ฮึบ เบาะหลังก็นั่งสบายนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะ Toyota Vios Toyota Vios เนี่ยก็คือมันจะเป็นรถที่เป็น city car ที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่เนาะก็ พื้นที่เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ใช้สอยภายในรถก็ค่อนข้างจะกว้างนะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่เป็น city car เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยตัวเบาะนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขารองรับการติดตั้งคาร์ซีทนะคะ มีสัญลักษณ์ ISOFIX เห็นไหม สามารถติดตั้งคาร์ซีทหรือว่าเบาะนั่งเด็กได้ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะคะเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ ตรงกลางนะ แต่ว่าตรงกลางตรงนี้ไม่มีไฟเนาะจะมีแค่ไฟด้านหน้านะคะ คือไฟเพดานตรงนี้ไม่มีนะคะอ่ะ โอเค อันนี้เป็นเบาะ ผ้าเนี่ยลายกราฟิกแบบนี้เลยกราฟิกสีดำส้มแบบนี้เลยนะคะ คือสภาพภายในค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะคะ คันนี้รถปี 2017 เนาะแล้วก็ เลขไมล์ประมาณ 130,000 กว่าโลนะ ถ้า เทียบออกมาเป็นปีนะคะ คันนี้ก็ใช้ตกประมาณปีละ 26,000 26,000นะคะ 26,000 กว่าโลนะคะ ต่อปีนะคะคันนี้ แต่ว่าลูกค้ามั่นใจได้ว่ารถเนี่ยเป็นรถไมล์แท้แน่ๆนะคะ แล้วก็ เขาเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเข้าศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้จะมีประวัติเข้าศูนย์ด้วยนะคะ ไม่แท้แน่นอนชัวร์ๆนะคะเดี๋ยวเรามาดู ระบบความปลอดภัยแล้วก็ดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อ่ะ โอ้เปิดมา สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะ ฮึบ โอ้เดี๋ยวนะตั้ม อ่ะ เปิดเข้ามานะเราจะเห็นภายในห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านเห็นไหมเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ108 แรงม้าเกียร์บอกไปแล้วว่าเป็นเกียร์ ออโต้ CVT 7 speed นะคะคันนี้เนี่ย ดูลักษณะสภาพเห็นไหมฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงคือแบบไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะคันนี้เห็นไหมเนี่ยแผ่นสติกเกอร์เพจอะไรก็คือยังอยู่เหมือนเดิมนะคะตัวเห็นไหมเป็นตัวที่เป็น โลโก้ TOYOTA ก็คือยังอยู่นะคะนะรถสวยรถเดิมนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยคัดรถก่อนที่จะเอามาจอดขายนะคะถ้ารถไม่สวยจริงเราไม่เอามานะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเอามาคืนแล้วเราต้องเสีย2เท่าหรือว่า 200% นะคะจะไม่ดีนะคะ อ่ะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะตะกี้ที่แจ้งไปแล้วว่าในรถเนี่ยมีอะไรบ้างนะตัวระบบความปลอดภัยก็มีค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะคะระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบ เสริมแรงเบรก BA นะคะมี VSC ด้วยระบบควบคุม ระบบ เขาเรียกว่าอะไรนะระบบทรงตัวระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะคะคันนี้มีเยอะมากแล้วก็มีตัวถังนิรภัยด้วยใช่ไหมตั้มนะคะมีแล้วก็ตะกี้มี TRC ในรถด้วย Traction Control ใช่นะคะอ่ะคันนี้เนี่ยอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบนะคันนี้เนี่ยราคาตั้งขายหน้าเต็นท์เนี่ยเราจะอยู่ที่ 398,000 บาทนะคะแต่ว่าราคา 398,000 บาทเนี่ยที่แจ้งไปทุกรอบเลยว่า ลดให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเพจของเรานะคะคันนี้เนี่ย398นะเราไม่ขายเราลดไปอีก 10,000 บาททันทีเลยนะคะเหลืออยู่ที่ 388,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ Toyota Vios 1.5E ปี 2017 ตัวหน้าตัวนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละเท่าไหร่ คันนี้ผ่อนเดือนละ 6,400 กว่าบาทเท่านั้นเองอู้ผ่อนแบบผ่อนน่ารักมากนะบอกเลยว่าคันนี้คือราคาแบบ จับต้องได้ยอดผ่อนต่อเดือนก็ไม่แพงมากนะคะอยู่ที่ 6,400 เท่านั้นเองนะคะ 6,400 ฟรีดาวด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากใช้เงินดาวแล้วก็อยากได้รถที่ผ่อนต่อเดือนไม่สูงมากนักนะคะเป็นแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะผ่อนสบายๆนะเงินเดือนเท่าไหร่ตามเงินเดือน 13,000 ก็ออกคันนี้ได้แล้วนะ เงินเดือน2เท่าของค่างวดนะคะคันนี้ใครมีเงินเดือน 13,000 ขึ้นไปก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้สบายๆเลยนะคะผ่อน84งวดสูงสุดเลยนะคะฟรีดาวกันไปเลยนะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะลูกค้าสามารถแอดไลน์นะคะ กูดคาได้เลย กด มินจะ ใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์ที่ไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น @ATM Good Car ลูกค้ากดเข้าไปที่ลิงก์นะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลย หรือว่าจะพิมพ์ @ATM Good Car แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น LINE แอดของเรานะ จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะคะ คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะคันนี้นะ หรือถ้าใครไม่สะดวก แอดไลน์นะ อยากโทรนะคะ ไม่ชอบพิมพ์นะ ชอบโทรคุยนะ ก็คือโทรที่เบอร์ 0816324322 นะคะ 0848992223 นะ อันนี้เป็นเบอร์ตรงของเฮียตีเจ้าของเต็นท์เลยนะคะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตลิ่งชันกรุงเทพตามซูมริมถนนไปหน่อย อยู่ติดริมถนนกาญจนาภิเษกแบบนี้นะคะของเราตั้งอยู่ในศูนย์รวมรถยนต์เดอะเบส 5 นะคะ จุดสังเกตนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนโพลีเทคนิคกรุงเทพนะคะ อยู่ติดริมถนนใหญ่แบบนี้เลยนะสำหรับใครที่สนใจรถอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงครึ่งเลยนะคะ สามารถ นัดเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ นัดน้องแอดมินใน LINE แอดหรือว่าในช่องโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าช่องทางFacebook IB ก็ได้นะคะ เป็นช่องทางแชท Facebook ก็ได้นะคะ อันนี้ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็ทักช่องทางนั้นได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ แล้วไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ เรามีบริการ จัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่ทั่วไทยเลยนะคะ อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ราคา 388,000 บาท ราคานี้เลย เราจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีส่งรถให้ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ สามารถขอดูรูปรถเพิ่มเติมขอวิดีโอคอลดูรถได้ทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะถ้าใจแล้วลูกค้าโอนเงินจองเข้ามา ทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็น ไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะ แล้วก็พอเรื่องผ่านปุ๊บเนี่ยเราจะเอารถไปส่งให้ถึงที่ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นบริการจัดไฟแนนซ์ออนไลน์ให้นะคะ ลูกค้าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพก็สามารถซื้อรถกับ ATM Good Car ของเราได้นะคะ คันนี้ อย่างที่บอกไปแล้วนะว่า เรามีแถม warranty มีรับประกันว่าเป็นรถไม่แท้นะคะ แล้วก็รับประกันซื้อคืน ถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะคะ ไม่พอแค่นั้นถ้า ลูกค้าออกรถคันนี้ไปเนี่ยเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ กรณีไหนบ้าง กรณีที่อุบัติเหตุทุกกรณีเลยนะ ยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดนะคะ สามารถเรียกใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้เลย ถ้าแบตหมดนะ โทรเรียกเจ้าหน้าที่กริ้งเดียวนะคะ เจ้าหน้าที่มาจำแบตให้ถึงที่เลยนะ ถ้ารถไม่สามารถขับได้นะ มีบริการรถสไลด์ค่ะ สไลด์รถไปเข้าศูนย์ให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ออกรถกับ ATM Good Car เนี่ยจะค่อนข้าง VIP มากๆนะ มีแถม warranty ศูนย์และยังแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ถ้ายางแตกนะไม่ต้องไปแบกยางอะไหล่หลังรถนะ มาซ่อมมาเปลี่ยนมาปะเองนะคะ ลูกค้าโทรเรียกบริการช่วยเหลือฉุกเฉินกริ้งเดียวนะคะ มีคนมา service มาบริการให้เลยค่ะ อ่ะ น้องตั้ม วันนี้น่าจะครบแล้วนะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะสำหรับใคร ที่ สนใจรถคันนี้ต้องรีบนะเพราะว่ารถสวยมากนะรถคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเพราะว่า รถมาจากเจ้าของก็คือใหม่กริบมาเลยนะแล้วก็รถปี 2017 รถ 5 ปีเองผ่อนเดือนละ 6,400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องดาวด้วยนะไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะคะฟรีดาวกันไปเลยถ้าใครช้าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะเพราะว่ารถสภาพดีๆแล้วก็ warranty จัดเต็มขนาดนี้นะรถอยู่ไม่นานแน่นอนยังไงรีบทักกันเข้ามาเลยช่องทางไหนก็ได้นะคะสะดวกช่องทางไหนลูกค้าทักเข้ามาช่องทางนั้นได้เลยนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะจี๊ด ต้องไปแล้วนะคะเพราะว่ามืดมากๆแล้วนะมองแทบไม่เห็นแล้ว วันนี้มาช้านิดนึงนะคะเพราะว่าติดภารกิจนะอ่ะเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้านะนี่จะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ได้ดูกันนะคะฝากแฟนเพจของเราช่วยติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Give it up's gonna be alright. Ooh, all night, alright. With you, why do you gotta, all night?